สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TFriendStudio นะครับ และนี่ก็คือช่วงคุยให้ฟังหลังอ่าน ซึ่งในช่วงนี้นั้นเนี่ยผมก็จะทำการหยิบเอาเรื่องราวสนุกๆในนิยายหรือในหนังสืออะไรที่ผมอ่านเนี่ยแล้วเกิดชอบเนี่ยก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ โดยในเรื่องที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำการเล่าไปก็เล่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะฮะ นั่นก็คือวรรณกรรมเรื่อง 1984 เป็นวรรณกรรมเกี่ยวกับการเมืองที่แต่งโดยจอร์จ ออร์เวลล์นะครับ คนเดียวกับที่แต่งเรื่อง Animal Farm นั่นแหละ ที่นายกเราแนะนำให้อ่านนะครับ ผมก็ได้ทำ playlist เอาไว้แล้วนะฮะสำหรับ 1984 ตั้งแต่ต้นจนจบเลย ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจอยากที่จะแวะเข้าไปฟังเรื่องราวทั้งหมดก็สามารถเข้าไปฟังกันได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับเนื้อหาในเรื่องราวต่อไปที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนี้เนี่ย คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นนิยายเกาหลีบ้างนะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นนิยายแนวสืบสวนสอบสวนเกาหลีนะ ที่ผมอ่านแล้วก็ รู้สึกแบบว่าสนุกดีเว้ยเรื่องนี้ ก็เลยชอบนะครับ เลยจะนำมา ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังดูกัน โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมนั้นชอบหนังเกาหลี ที่มาในโทนนี้มากเลยนะ ทั้งหนังทั้งซีรีส์เลย หนังเกาหลีที่มาในโทนแบบว่าอาชญากรรมสืบสวนอะไรโทนๆเนี่ยนะครับ คือผมว่าประเทศนี้เนี่ยเขาเป็นชาติที่ทำอะไรที่เป็นทรงนี้เนี่ยแล้วมันเข้ามือสุดๆเลย ครั้งนี้ก็เลยถือโอกาสได้ลองสัมผัสมันมาในแบบฉบับที่เป็นตัวนิยายดูบ้างนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง โดยในนิยายเรื่องนี้เนี่ยก็มีชื่อเรื่องว่าผมไม่ได้ตั้งใจตายในหมู่บ้านไร้อาชญากรรม แค่ชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วนะฮะ ชื่อเรื่องก็บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจตายนะครับในหมู่บ้านที่ไร้อาชญากรรม คือผู้แต่งเนี่ยชื่อว่าฮวังเซยอนนะครับ โดยเรื่องนี้เขาบอกว่าได้รางวัลเนี่ยมากมายเลยนะจากการประกวดพวกนิยายต่างๆในประเทศเขานะครับ ผมก็เลยจัดมา1เล่ม อีกอย่างหนึ่งเล่มนี้นี่ก็เพิ่งจะวางจำหน่ายในประเทศแล้วด้วยนะ เพิ่งจะพิมพ์ครั้งที่1เอง เป็นของแพรวสำนักพิมพ์นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาซื้อมาดู โดยในนิยายเล่มนี้เนี่ยเขาก็โปรยคำนิยมเอาไว้นะครับ เขาบอกไว้ว่า จะเกิดอะไรขึ้นหากหมู่บ้านไร้อาชญากรรมนานถึง10ปีซ้อน แต่อยู่มาวันหนึ่งดันมีคนตายในหมู่บ้านโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไป พูดง่ายๆก็คือหมู่บ้านที่ไม่มีอาชญากรรมเลยเนี่ย10ปีกว่าเนี่ย แต่อยู่ดีดันมีคนตายฮะ ตายแบบไม่มีสาเหตุด้วยนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างในหมู่บ้านนี้นะ นี่คือคำที่เขาโปรยเอาไว้เหมือนเป็นน้ำจิ้มให้เราได้อยากอ่านต่อนะครับซึ่งยังไงก็เดี๋ยวเราลองมาลองกันดูว่าในเรื่องจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เขาบอกว่าเนี่ยนะฮะเข้าเรื่องเลยนะที่ด้านหน้าของศาลาประชาคมหมู่บ้านเนี่ย มันมีป้ายบอกนะป้ายเนี่ยติดอยู่ที่หน้าศาลาประชาคมหมู่บ้านเลยติดว่าหมู่บ้านไร้อาชญากรรมป้ายนี้ก็แขวนเรียงกันอยู่แบบเรียงกันเป็นตับเลยอะประมาณว่าแขวนเนี่ย ป้ายเอาไว้เพื่อเอิดให้คนนอกหมู่บ้านเนี่ยได้เห็นนะว่าเฮ้ยหมู่บ้านพวกกูเนี่ยนะแม่งโคตรโคตรใสสะอาดเลยเป็นหมู่บ้านที่ปลอดภัยไร้อาชญากรรมสุดๆประมาณนั้นนะครับทีนี้มันก็มีตำรวจหญิงคนนึงนะอายุประมาณแบบสัก20ปลายๆนะเธอก็ มายืนอยู่ที่หน้าศาลาประชาคมกำลังยืนมองป้ายไอ้พวกนี้อยู่ โดยป้ายที่รับรางวัลนี้เนี่ยก็ไล่ไปเลยนะตั้งแต่ปี1981ไปจนถึงปี1997แต่ในระหว่างนี้เนี่ยมันมีอยู่ปีนึงที่เว้นไปนะคือปี1987รวมทั้งหมดก็16แผ่นนะฮะ และไอ้น้องตำรวจหญิงคนนี้เนี่ยก็เดินเข้าไปในศาลาประชาคมนะครับด้านในก็จะมีรูปถ่ายเป็นพิธีรับมอบป้ายหมู่บ้านเนี่ยเต็มไปหมดเลย ซึ่งผู้คนในรูปก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีนะจะมีก็แต่ไอ้รูปรับมอบปีสุดท้ายเนี่ยแหละไอ้ปีล่าสุดเนี่ยปีสุดท้ายเนี่ยรูปของปี1998เนี่ย สีหน้าของผู้คนในรูปเนี่ยมันดูแปลกๆผิดกับรูปอื่นเว้ย เขาบรรยายว่ามันเหมือนกับคนในรูปเนี่ยกำลังเหมือนจะดูเหมือนจะหัวเราะก็ไม่เชิงเหมือนจะร้องไห้ก็ไม่เชิงนะ โดยข้างๆรูปถ่ายอันนี้เนี่ยก็จะมีอยู่อีกรูปนึงเป็นกรอบรูปใส่ภาพขาวดำเอาไว้ภาพของคนในรูปเนี่ยไอ้รูปขาวดำเนี่ยแถวหน้าสุดจะเป็นเด็ก4คนยืนอยู่นะตรงกลางนี่ก็จะมีชายวัยประมาณสัก40ยืนทำหน้าตาแบบกลุ้มอกกลุ้มใจยืนอุ้มเด็กทารกอยู่ ส่วนเด็กทารกที่ถูกอุ้มนี่ก็ยิ้มร่าเลยนะเหมือนไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับ ส่วนข้างๆของชายคนนี้ก็จะมีผู้หญิงคนนึงยืนอยู่แล้วก็ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเมียแกเลยแหละ อีกด้านนึงมีผู้หญิงวัยอายุประมาณ20ก็ยืนอุ้มเด็กทารกอยู่เหมือนกันส่วนด้านหลังของพวกเธอก็จะมีผู้ใหญ่อีก3คนโดยในรูปนี้เนี่ย มีเพียงเด็กเล็ก1คนนะครับเด็กเล็กที่ประมาณแบบ4ขวบเนี่ยกับทารกตัวน้อยอีก2คนที่อยู่ในรูปเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณนี้แหละครับที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ส่วนคนที่เหลือในรูปเนี่ยพวกเด็กโตกับพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยกลับทำหน้าตาเหมือนคนจะร้องไห้ฮะอย่างที่เขาบรรยายไว้เนี่ย ซึ่งพอน้องตำรวจหญิงคนนี้เนี่ยมองรูปเหล่านี้ไปได้สักพักนึงก็ เหมือนเธอจะมีความหลังอะไรกับรูปพวกนี้นะครับเพราะจู่ๆเธอเนี่ยก็ร้องไห้ออกมา เขาบรรยายต่อนะว่า ในปี 1998 นั้นเนี่ย นอกจากผู้คนจะต้องทุกข์ทนกับวิกฤตที่ย่ำแย่ของทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยไอ้ก่อนวันรับมอบป้ายหมู่บ้านไร้อาชญากรรมไม่นานเลยนะไอ้ก่อนวันรับมอบป้ายไอ้ปีล่าสุดเนี่ย ก็ดันมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นอีก เขาบอกเลยว่าฆาตกรตัวจริงเนี่ยก็ยืนยิ้มอยู่ในรูปนั่นแหละ เขาเปิดเรื่องมาแบบนี้เลยนะผมว่ามันก็น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น กันแน่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในหมู่บ้านในช่วงเวลานั้นเนี่ยแล้วไอ้ฆาตกรที่เขาเกริ่นมาเนี่ยมันเป็นใครอันนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องแบบ ไปต่อเรื่อยๆถึงจะรู้นะครับต้องอ่านต่อไปเรื่อยๆนะเอาว่าเดี๋ยวเรามาต่อกันคือในหนังสือเนี่ย เขาบอกว่าที่เนื้อหาต่อจากนี้นะคือเขาบอกว่าเป็น1ปีก่อนเกิดเหตุนะคือไอ้ที่เล่าเมื่อกี้ที่มีน้องตำรวจเดินเข้าไปดูรูปในศาลาประชาคมเนี่ย คือน่าจะเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันนะอันนี้คือเหมือนกับเล่าย้อนกลับไป1ปีก่อนเกิดเหตุ เป็นเดือนมิถุนายน1997นะ มีสายสืบคนหนึ่งชื่อสายสืบชเวซุนซอก ผมเรียกแกว่าสายสืบชเวแล้วกันนะคือแกเนี่ย แกก็นั่งอยู่ในรถกับลูกน้องแกนะแล้วก็ที่เบาะหลังเนี่ยก็มีคนร้ายที่เพิ่งจะจับตัวมาได้คนหนึ่ง เป็นเหมือนพวกคนในแก๊งอันธพาลอะไรพวกนั้นนะครับเหมือนแก๊งมาเฟียอะไรเงี้ย แกจับได้แล้วก็นั่งอยู่เบาะหลังทีนี้รถของสายสืบชเวก็ขับไปนะครับขับไป พอมันไปผ่านไอ้ตรงบริเวณสะพานข้ามลำธารนะครับก็เจอชาวบ้านกลุ่มนึงเนี่ยมามุงดูอะไรกันสักอย่างอยู่ตรงสะพานน่ะ คือประมาณว่ายืนออกันบนสะพานแล้วก็ เอาตัวเนี่ยเท้ากับราวสะพานแล้วก็ก้มมองลงไปข้างล่างนะครับข้างล่างที่มันเป็นลำธารน่ะ สายสืบแกก็ไอ้คนขับอะครับลูกน้องของสายสืบชเวเนี่ยก็เลยจอดรถ แล้วก็ ลงไปดูนะครับโดยที่ตัวสายสืบแกเนี่ยอยู่บนรถกับไอ้คนที่เพิ่งจับมา ไอ้พอลูกน้องเดินออกไปดูเหตุปุ๊บสายสืบชเวก็คุยกับไอ้คนร้ายที่นั่งอยู่เบาะหลังนะครับแกก็บอก นี่ ไอ้ยองแช ไอ้ยองแชก็บอกครับลูกพี่ สายสืบชเวบอกเลยนะเนี่ยมึงโดนจับรอบนี้เนี่ยนะไม่ได้ออกมาง่ายๆแล้วแหละจะบอกให้ แต่ลูกพี่ครับลูกพี่ปล่อยผมไปสักครั้งเถอะนะครับ สายสืบชเวก็บอกแต่คดีเนี่ย มันออกข่าว ไปแล้วมันเลยไม่ง่ายอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวจะปล่อยมึงเนี่ย คือถ้ามึงใต้โต๊ะแต่แรกนะเรื่องก็คงไม่เป็นแบบนี้ ไอ้ยองแชมึงเนี่ยทำให้พวกผู้ใหญ่ก็หัวเสียดังนั้นกูช่วยอะไรมึงไม่ได้หรอกนะ แต่ลูกพี่ครับลูกพี่ปล่อยผมไปเถอะนะปล่อยผมไปสักครั้งเถอะไอ้เรื่องใต้โต๊ะเนี่ย ผมสัญญาแล้วเดี๋ยวจะจัดการให้ สายสืบชเวก็รีบบอกไป มึงเรียกกูลูกพี่ลูกพี่ใครลูกพี่มึงวะเดี๋ยวคนอื่นได้ยินเนี่ยเดี๋ยวจะซวยแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูซวยแล้วเนี่ยรู้ไหมเนี่ยแต่เอาเถอะเอาเถอะ ว่าแต่ถ้าด่วนสุดเนี่ย ได้เท่าไหร่ ไอ้ยองแชก็บอกเลยเดี๋ยวผมจัดให้ลูกพี่เนี่ยนะก้อนใหญ่เลยเอาไปก่อนเลย1ชุดพี่ ไอ้สายสืบชเวก็แบบ จัดการให้เร็วๆด้วยไม่งั้นมึงโดนนะมึงโดนถุงคลุมหัวนะ ไอ้ยองแชก็โอเคพี่จัดการให้เลย ไอ้ลูกน้องของสายสืบชเวที่วิ่งลงไปดูไอ้เหตุตรงสะพานเมื่อกี้ก็วิ่งกลับมารายงานนะครับบอกว่า พี่ครับพี่ ใต้สะพานเนี่ย มีคนอยู่พี่น่าจะตายแล้วด้วย สายสืบชเวก็ฮะตายแล้วเหรอวะ ศพมันอยู่ฝั่งไหน ไอ้ลูกน้องก็ถามฝั่งไหนคือยังไงพี่ ก็ฝั่งนะฝั่งมันศพมันอยู่ทางฝั่งของเขตกลางหรือเขตตะวันตก ไอ้ลูกน้องก็เลยมองใหม่แล้วก็เหมือน คิดอยู่แป๊บนึงนะแล้วแกก็บอกว่าดูเหมือนมันจะค่อนมาทางเขตตะวันตกของเรานะครับลูกพี่ ไอ้สายสืบชเวคิดในใจอ้าวสัตว์เอ้ยแม่งค่อนมาทางเราด้วยแล้วแกก็รีบลงจากรถนะครับเดินไปดูศพตรงสะพานนะ สภาพศพเนี่ย เป็นชายร่างทุ้มๆนอนแบบนอนคว่ำหน้าอยู่ สายสืบแกก็เลยลงไปข้างล่างอ่ะสายสืบชเวแกก็วิ่งแบบเหมือนไต่บันไดลงไปข้างล่างไปไอ้ตรงศพที่มันนอนคว่ำหน้าอยู่เนี่ย ตรงนั้นระดับน้ำก็อยู่ประมาณหัวเข่านะครับ สายสืบชเวพอไปถึงเนี่ยก็ยืนอยู่ตรงหน้าศพแล้วก็เงยหน้ามองขึ้นมาข้างบนก็เห็นชาวบ้านเนี่ยก็กำลังเหมือนกับว่าก้มมองลงมาแกก็ตะโกนบอกลูกน้องแกบอกเฮ้ยจัดการคนมุงหน่อยดิกันพวกชาวบ้านออกไปที ไอ้ลูกน้องก็เลยกันผู้คนออกไปนะครับแล้วก็บอกเลยนี่ออกไปก่อนนะครับออกไปก่อนกลับบ้านกันก่อนนะครับกลับบ้านกันไปก่อนคือทางเราเนี่ย ต้องจัดการกับที่เกิดเหตุนะครับช่วยออกไปก่อนนะครับออกไปก่อนนะครับ ไอ้ศพเนี่ยนะครับคือน่าจะเป็นศพของพวกหนึ่งในสมาชิกแก๊งอันธพาลสักแก๊งแหละเพราะว่าที่ตามตัวเนี่ยมันมีรอยสักอยู่ แล้วก็มีรอยโดนแทงด้วยอารมณ์ก็คงจะมีเรื่องแล้วไอ้หมอนี่เนี่ย โดนแทงก่อนจะวิ่งหนีแล้วมาขาดใจตายตรงนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ศพเวรเนี่ยนะมันดันเอียงเอียงเหมือนกับว่า ตัวมันเนี่ยศพของศพเนี่ยมันเอียงมาอยู่ในเขตของตะวันตกอย่างชัดเจนเลย ดังนั้นขอบข่ายความรับผิดชอบเนี่ยจึงต้องตกเป็นของสถานีตำรวจเขตตะวันตกนะครับ เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วถ้าการสอบสวนมันเริ่มขึ้นเนี่ยทุกคนจะไม่ได้กินไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวเพราะว่าจะต้องมาไล่สืบคดีกันทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ อีกอย่างนึงถ้าตำรวจสืบสวนจากภายนอกอ่ะเขาเข้ามาแจมกับคดีนี้ด้วยเนี่ย มันก็จะส่งผลต่อเรื่องการรับสินบนอีก อาจจะซวยไปเหยียบหางใครเข้าอันนี้คือสิ่งที่สายสืบชเวแกคิดนะครับแล้วแกก็มองไปที่ศพ คือศพเนี่ยมันติดอยู่ตรง ซอกหินเลยอ่ะแบบว่า ไม่ขยับเลยอ่ะคือต่อให้น้ำพัดมาแค่ไหนก็คงจะไม่ลอยไปทางอื่นอ่ะ ใจแกเนี่ยแกก็คิดนะแม่งเอ้ยถ้าลอยไปทางเขตกลางมากกว่านี้สักหน่อยเนี่ย ก็คงจะดีกว่านี้นะ มันจะได้ไม่ต้องมีเรื่องยุ่งยากนะครับแกก็คิดนะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าศพมันติดแน่นอยู่ตรงซอกเลย แกก็เลยมองหน้าขึ้นไปบนสะพานอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ไม่มีคนมุงอยู่แล้วนะเพราะว่าลูกน้องแกเนี่ยกันคนไปหมดแล้ว สายสืบชเวก็เลย ตะโกนขึ้นไป เรียกลูกน้องบอกเฮ้ยเอ็งแจ้งสถานีไปยังวะ ลูกน้องก็บอกยังครับพี่ให้ผมแจ้งเลยไหม สายสืบชเวก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเองเอ็งดูไว้นะอย่าให้ใครมามุงอย่าให้ใครมาโผล่หน้ามานะ แล้วแกก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะฮะโทรไปที่ หมายเลข112ศูนย์แจ้งรับอาชญากรรม แล้วพอทางนั้นรับสายเนี่ย สายสืบชเวก็ทำเสียงเหน่อๆแบบทำเนียนเป็นเหมือนคนแถวนั้นน่ะแล้วแกก็บอกว่า ผมเนี่ยเดินผ่านมาแถวนี้ครับแล้วบังเอิญเจอศพอะครับดูเหมือนจะโดนแทงตายครับ ไอ้ทางศูนย์รับแจ้งก็ถามแล้วตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนครับเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้สายสืบชเวก็บอกอยู่ตรงใต้สะพานครับผมใต้สะพาน ชื่อสะพานยูดึง ศพเนี่ยมันอยู่ในน้ำใต้สะพานครับผมฝั่งเขตกลาง รีบติดต่อสถานีตำรวจเขตกลางให้ส่งเจ้าหน้าที่มาดูหน่อยครับ ไอ้ที่นี่มันเหน่อหรือมันออกฝรั่งก็ไม่รู้นะ คือแกโทรบอกเลยแกบอกว่าศพเนี่ยอยู่ ในน้ำใต้สะพานฝั่งไปทางฝั่งเขตกลางเลยรีบแจ้ง ศูนย์ให้ส่งคนมาเนี่ยเลยนะของคนของทางเขตกลางเนี่ยส่งมาเลย แล้วพอวางหูเนี่ย สายสืบชเวนะ แม่งก็ลากศพฮะจากเขตตัวเองอะลากไปไว้ตรงเขตกลางครับ <laughs> เชี่ยแม่งลากศพไปเลย แม่งโคตรเหี้ยเลยตรงนี้ครับเพื่อให้ความรับผิดชอบมันตกอยู่ที่เขตกลางแล้วแกก็โทรแจ้งเขตกลางเรียบร้อยเลยว่าศพอยู่ในเขตนั้นฮะแกก็ลากไป แล้วแกก็เช็คระยะนะว่าเฮ้ยแม่งชัวร์นะหลุดออกมาจากเขตความรับผิดชอบของกูแล้วเนี่ย ทำให้เห็นเลยนะครับว่าเนี่ยไอ้สายสืบชเวเนี่ยเป็นคนยังไงนะ คือผมว่าตัวละครตัวนี้ ใช้ได้นะผมว่าคล้ายๆตำรวจแถวๆนี้เหมือนกันแหละ คือระหว่างที่แกก็ย้ายไปนะครับกำลังย้ายเนี่ยกำลังลากศพเลยเนี่ย ด้านบนสะพานอยู่ดีก็มีแสงแฟลชนะจากกล้องดังแชะ แชะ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 เลยถ่ายไปแบบ 3-4 รูปเลย ถ่ายลงมายังตรงที่สายสืบชเวกำลังลากศพเนี่ย ไอ้สายสืบชเวก็ตะโกนขึ้นไปเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมึงใครเนี่ยจับไอ้นั่นจับไอ้นั่นทีจับไอ้นั่นทีแกก็ตะโกนสั่งลูกน้องนะครับบอกเฮ้ยจับมันไว้จับมันไว้แกก็วิ่งตามครับวิ่งตามคนถ่ายรูปอะคือคนถ่ายรูปก็วิ่งหนีอยู่ข้างบนใช่ไหมไอ้สายสืบแกก็วิ่งอยู่ข้างล่างวิ่งไปพางแหงนมองข้างบนไปอะเหมือนกับไม่ให้คลาดสายตา วิ่งไปวิ่งไปมันก็ลื่นหัวทิ่มหัวตำเลยครับจนตัวเปียกหมดเลยคือมันไม่ได้มองทางไงมันอยู่ตรงข้างล่างใช่ไหม พอแกลุกขึ้นมาเนี่ยแกก็ตัวเปียกเลยมองไม่เห็นในคนข้างบนแล้ว ไอ้ทีนี้ไอ้ลูกน้องแกก็โผล่หน้าลงมาเหมือนได้ยินเสียงลูกพี่โวยวายเลยแกก็ถาม มีอะไรครับพี่ ตะโกนเสียงดังเลยมีอะไรพี่ สายสืบชเวก็บอกเฮ้ยจับไอ้คนที่ถือกล้องนั่นดิมันอย่าให้มันหนีไปนะ แต่เหมือนลูกน้องเนี่ย เหมือนจะไม่เห็นนะลูกน้องจะไม่เห็นคนที่แกว่าเลยนะสายสืบแกก็เลยแบบ รีบตะเกียกตะกายขึ้นมาบนสะพานจนได้สภาพเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยนะ พอขึ้นไปถึงปุ๊บเนี่ย ก็ไม่เจอคนที่ถือกล้องคนนั้นแล้วนะครับ เหมือนกับว่าเขาได้หายตัวเนียนไปกับฝูงคนที่มุง เมื่อสักครู่เนี่ยคือฝูงคนยังถูกกันไปก็จริงแต่ยังอยู่ในบริเวณใกล้ๆนั้นนะฮะ ก็เหมือนเนียนไปเลยแล้วก็ไม่เห็นใครถือกล้องเลยสักคนด้วยนะครับ ทำให้สายสืบชเวก็เลยแบบ โดนแอบถ่ายไป แล้วจากนั้นเนี่ย เรื่องราวก็ตัดไปนะครับ ตัดไปที่อีกที่หนึ่ง ตัดไปที่อีกเหตุการณ์หนึ่งคือคราวนี้เนี่ยเมื่อกี้ไอตอนสายสืบชเวเป็นเรื่องราว1ปีก่อนเกิดเหตุใช่ไหมฮะอันนี้ตัดไปที่6เดือนก่อนเกิดเหตุ หรือก็คือ6เดือนถัดมาจากที่สายสืบชเวลากศพเมื่อสักครู่นี้นะครับอันนี้เป็นมกราคม1998เขาก็ตัดมาที่ นักข่าวสาวที่ชื่อว่าโชอึนบีอายุเนี่ย30ต้นๆเลย โชอึนบีเนี่ยก็กำลังทำงานอยู่ที่สำนักงานเลย เธอเพิ่งได้บรรจุเข้าทำงานเป็นพนักงานประจำหมาดๆเลยนะครับคือหลังจากที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเป็นแค่ เป็นเหมือนเอาท์ซอร์สนะครับตอนนี้ได้บรรจุแล้ว สักพักนึงเนี่ยหัวหน้าของเธอเนี่ยก็เดินเข้ามาในห้องนะซึ่งในห้องก็มีพนักงานที่เป็นนักข่าวก็หลายคนนะฮะโชอึนบีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ หัวหน้าเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วก็บ่นนะฮะสั่งแบบตะโกนน่ะ สั่งลูกน้องเลยนะบอกว่าเนี่ยมันใกล้เวลาจะต้องส่งข่าวแล้วนะรีบๆรีบๆเอาต้นฉบับมาส่งกันได้แล้วเร็วๆเลยพวกเองเนี่ยรีบปั่นข่าวเลยเร็วๆเร็วๆ คือหัวหน้าเนี่ยมีนัดไปดื่มหลังเลิกงานนะก็เลยมาเร่งลูกน้องให้เคลียร์งานไวๆอะไรประมาณนั้นนะครับแกจะได้รีบไปแดกเหล้านะครับ หัวหน้าใครมีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมครับเนี่ยคือแล้วแกก็เดินไปบ่นไปเดินไปบ่นไปเร่งลูกน้องไปนะแล้วก็เดินมาหยุดตรงอยู่ที่ข้างหลังโต๊ะทำงาน ของอึนบีนะครับ แล้วหัวหน้าแกก็พูดว่านี่ นักข่าวโชว์ ช่วงนี้เนี่ยมีข่าวอะไรเด็ดๆบ้างไหมมีข่าวอะไรแบบซุบซิบซุบซิบเด็ดๆไหม โชอึนบีก็ไม่ตอบนะครับ ก้มหน้าก้มตาประมาณว่า ไม่มีข่าวอะไรเลยอะ หัวหน้าก็เลยบอกว่า โหยถ้าไม่มีข่าวอะไรเลยก็มัวแต่นั่งอยู่กับโต๊ะแบบนี้ทำไมวะหัดออกไปหาข่าวบ้างเนี่ยจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง แกก็ด่าโชอึนบีนะครับด่าลูกน้องตัวเอง แล้วทีนี้ทั้งโชอึนบีแล้วก็หัวหน้าเนี่ยก็หันไปมองที่ฉากที่กั้นโต๊ะทำงานนะครับ มันมีข่าวที่ตัดออกมาจากหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อประมาณ6เดือนที่แล้วเนี่ยแปะอยู่ พาดหัวข่าวเนี่ยก็คือ ตำรวจเคลื่อนย้ายศพในที่เกิดเหตุ แล้วรูปเนี่ยก็มีรูปสายสืบชเว <laughs> กำลังลากศพอยู่นะครับแต่ภาพของหน้าไอ้สายสืบเนี่ยก็ถูกเบลอไว้นะเป็นโมเสกเอาไว้ ซึ่งนี่ก็ตอบคำถามเราได้เลยนะครับว่าไอ้ตอนที่สายสืบชเวแกกำลังลากศพอยู่เนี่ย ใครที่เป็นคนถ่ายรูปแกไว้ที่แท้คือนักข่าวโชอึนบีนี่เองครับไปถ่ายรูปเอาไว้แล้วมันก็ลงข่าวด้วยนะ <laughs> หัวหน้าก็บอกเนี่ย เห็นในข่าวนี้ไหมเนี่ยเพราะข่าวนี้เลยนะเนี่ยฉันเนี่ยเลยเลื่อนตำแหน่ง ให้เธอเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะ แต่หลังจากที่ฉันเลื่อนให้เธอเนี่ยฉันก็ไม่ได้อะไรจากเธอตอบแทนมาอีกเลยเนี่ยฮะเธอจะว่ายังไงฮะโชอึนบี โชอึนบีก็คิดในใจนะโห มาเร่งมาบ่นแบบนี้เนี่ย สงสัยอยากจะรีบเลิกงานนะไปซัดเหล้ากับเพื่อนใจจะขาดแล้วมั้งเนี่ย เลยรีบเดินมาบ่นแบบนี้โชอึนบีก็นิ่งๆนะไม่ได้พูดอะไรก้มหน้าก้มตา เอามือเลื่อนคอมไปนะเหมือนทำงานไป สักพักพอบ่นเสร็จเนี่ย ไอหัวหน้าก็เดินกลับห้องตัวเองไปนะครับ อึนบีก็ถอนหายใจแบบเอ้ยไปสักทีโอ้ย แล้วเธอก็เปิดอีเมลของเธอเนี่ยเช็คดูว่ามีอะไรไหมก็เห็นว่ามี inbox เนี่ยเข้ามาใหม่ 2-3 เมลนะครับ แต่ก็ไม่มีอันไหนน่าสนใจพอที่จะมาเขียนสกู๊ปได้เลยอ่ะ เธอก็เลยจะปิดเมลนะแต่ทีนี้ ขณะที่กำลังจะปิดเนี่ย มันก็มีเมลส่งมาใหม่ดังตึ้งขึ้นมาเธอก็เปิดดูนะ หัวข้ออีเมลที่ส่งมาเนี่ย หัวข้อมันเขียนไว้ว่า ทองคำจากการร่วมบริจาค จมลงทะเล พอเห็นอีเมลนี้เนี่ยอึนบีก็ตาเป็นประกายเลยนะครับเฮ้ย ทองคำบริจาคจมลงทะเลเว้ยยังไงวะ เธอก็ดูชื่อผู้ส่งอีเมลเนี่ยมันเขียนว่า sunsok 112 ซุนซอก112 at อะไรก็ว่าไป gmail.com อะไรเงี้ยนะ แล้วเธอก็มองไปที่หมายเลข112เนี่ยเฮ้ยนี่มันเป็นหมายเลขของตำรวจหรือเปล่าวะชวนบีก็คิดนะครับ เธอก็เลยลองเปิด เอกสารที่แนบมาเนี่ย อ่านดูว่าใจความยังไงซึ่งเนื้อความย่อๆในเอกสารที่ส่งมาเนี่ยก็ประมาณว่า มีเรือบรรทุกสินค้าขนาดความเร็วสูงเนี่ยเรือขนาด100ตัน ของบริษัทแทอูชิปปิ้งเนี่ยล่มกลางทะเลตะวันออกเฉียงใต้ห่างจากเมืองปูซานไปประมาณ33กิโลเมตร ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยบรรทุกทองคำหนัก 5.6 ตัน คิดเป็นมูลค่ากว่า 86,000 ล้านวอน กำลังออกจากท่าเรือปูซานเนี่ยเพื่อมุ่งหน้าไปที่ญี่ปุ่น โดยทองคำเหล่านี้เนี่ยเป็นทองคำที่มาจากการร่วมบริจาค จากประชาชนทั่วประเทศที่นำทองคำส่วนตัวมาบริจาค เพื่อเอาไปช่วยประเทศใช้หนี้เงินกู้ IMF พอตำรวจน้ำเนี่ย ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเรือมันก็จมไปประมาณแบบ2ใน3แล้วเหลือเพียงบางส่วนที่ยังโผล่พ้นน้ำมา ลูกเรือก็บอกว่า จู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นที่ท้ายเรือนะจากนั้นเรือก็ค่อยๆจมลงไป ในขณะเดียวกันเนี่ย รัฐบาลก็รีบแถลงการเลยว่า ไอ้เกี่ยวกับเรื่องเรือจมเนี่ยบอกว่าอุณหภูมิของน้ำบริเวณตรงนั้นโดยรอบเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะแล้วก็ลึกมาก ทำให้การกู้เรือเนี่ยเป็นไปได้ยาก แต่ในเมื่อเรือมันบรรทุกทองคำจากประชาชนที่ร่วมบริจาคกันมาเนี่ย ทางเราก็จะเร่งมือดำเนินการให้เร็วที่สุดพวกเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ โดยเหตุผลที่ รัฐบาลรีบเข้ามาจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยอย่างเร่งด่วนเลยเนี่ย ก็เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยก็มีข่าวลือ แพร่ไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยว่า ทองคำมูลค่าหลายหมื่นล้านวอนที่มาจากประชาชนเนี่ย ถูกเก็บไปเป็นกองทุนลับของรัฐบาล รัฐบาลได้แฮปทองคำนี้เอาไว้ เพื่อเอาไปเป็นกองทุนลับเอาไปซื้อเรือดำน้ำแล้วก็ซื้อซิโนแวคมาตุนเอาไว้ แถมยังลืออีกว่า รัฐบาลจัดฉากจมเรือสินค้านี้ขึ้นเนี่ยก็เพื่อปิดบังเรื่องนี้แหละเรื่องทุจริตการแฮปทองไปของรัฐบาล พอ NB อ่านเสร็จเนี่ยก็ตบโต๊ะดังพัวเลยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยนี่แหละข่าวแบบนี้แหละที่หัวหน้าต้องการ กูได้ข่าวแล้วเว้ยฉันได้ข่าวแล้วเว้ย จากนั้นเธอก็ทำการคัดลอกอีเมลเนี่ย มาใส่ในโปรแกรมทำข่าวนะครับแล้วก็ขณะที่กำลังจะพิมพ์ข่าวเนี่ยเธอก็อ่านข่าวซ้ำทวนอีกรอบนึงแต่ทีนี้เกิดรู้สึก เฮ้ยมันแปลกๆเว้ย ข่าวนี้เนี่ยลองโทรไปที่สถานีตำรวจปูซานก่อนดีไหมตำรวจสถานีปูซานเนี่ยเพื่อเช็คข่าวยืนยันข่าวก่อนดีกว่าวะเรื่องใหญ่ขนาดนี้เนี่ยทางนั้นน่าจะต้องมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบ้างแหละอึนบีก็เลยยกหูนะครับโทรไปที่ สถานีตำรวจเมืองปูซานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเธอก็โทรไปแล้วก็พอทางนั้นรับสายเนี่ยอึนบีก็บอก ฉันโทรมาจากสำนักข่าวนะคะ เหตุเรือบรรทุกทองคำล่มที่นั่นตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไอ้ตำรวจที่รับสายเนี่ยก็บอกว่าอะไรนะครับเรือบรรทุกทองล่มเหรอฮะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับคือน้ำเสียงฟังเหมือนไม่รู้เรื่องเลยนะ คือไอ้โชอึนบีก็บอกว่าคือทางเราเนี่ย ทางสำนักข่าวเลยเนี่ยได้รับแจ้งมานะว่ามันเกิดเหตุเรือบรรทุกทองคำล่ม เรือที่ขนทองของประชาชนที่จะไปญี่ปุ่นนะคะ ไอ้ทางตำรวจปลายสายก็บอกเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมเช็คให้นะ จากนั้นก็ เหมือนไปเช็คนะครับ 2-3 นาทีไอ้เจ้าหน้าที่ก็มาพูดสายครั้งหนึ่งแล้วก็ บอกโชอึนบีว่า ไม่มีรายงานเกี่ยวกับเรือล่มเลยนะครับอย่าว่าแต่ในเขตปูซานของเราเลยเนี่ยคือทั้งประเทศตอนนี้ก็ไม่มีเหตุเรือล่มเลยครับ ส่วนเรือที่คุณว่าเนี่ย ชื่อเรือที่คุณบอกเรามาเนี่ยของไอ้อะไรวะ ของแทอูชิปปิ้งเนี่ย ตอนนี้มันก็ยังทอดสมออยู่ที่ท่าเรือปูซานนะครับ โชอึนบีพอฟังข่าวแล้วก็เอา ชาวาบไปทั้งตัวดิครับอ้าวเชี่ยอะไรวะเนี่ย ก็เลยอ๋อเหรอคะโอเคโอเคแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ไปแล้วก็วางสายนะครับ พอวางสายปุ๊บอึนบีก็โมโหเลยแล้วก็บ่นเลยแม่งใครส่งข่าวปลอมมาปั่นวะเนี่ย แม่งแถมส่งมาที่สำนักข่าวเราด้วยนะให้ตายเถอะวะ อึนบีก็หงุดหงิดนะไม่มีข่าวส่งหัวหน้าไม่พอพอเหมือนจะได้ข่าวก็ดันเป็นข่าวปลอมอีกก็โมโหขยี้หัวตัวเองนะ เขาบอกว่าเธอไว้ทรงผมบ๊อบนะผมสั้นๆนะเวลาขยี้ตรงเนี้ยแบบ ยุ่งๆหน่อย เธอก็ขยี้ไปจากนั้นก็ดูชื่อไอ้คนส่งอีกครั้งหนึ่งว่าแม่งเป็นใครวะคือชื่อเมลเนี่ยมันก็อย่างที่บอกนะมันเขียนว่า เป็นภาษาอังกฤษว่าซุนซอก112โชนบีก็บอกเฮ้ยชื่อซุนซอกแม่งคุ้นว่ะ เธอเลยหันไปมองที่ฉากกั้นที่แปะข่าวไอ้ตำรวจย้ายศพอะฮะ ไอ้ตำรวจคนนั้นมันชื่อชเวซุนซอก โชนบีก็บอกชัดเลยไอ้ห่าไอ้หมอนี่ส่งมาชัวร์ สงสัยแม่งแก้แค้นที่เราทำให้ หมอนั่นโดนลดขั้นแน่เลยเพราะว่าชเวชุนซอกหลังจาก ที่ออกข่าวนี้ไปเขาก็โดนลดขั้นนะครับแล้วก็ถูกสั่งย้ายนะฮะไปที่สถานีบ้านนอกเลยจากที่เคยอยู่สถานีกลางก็ถูกส่งไปบ้านนอกเลยสถานีบ้านนอกเลย โชนบีก็บ่นเฮ้ยคนยิ่งไม่มีข่าวจะเขียนอยู่หัวหน้าก็มาด่าอยู่โคมโคมเนี่ยเดินส่งมาแกล้งกันได้น่ารักจริงๆเลยให้ตายเลย อึนบีก็บ่นไปนะฮะแล้วก็มือเนี่ยก็กำลังจะลบข่าวที่ส่งมาเนี่ยออกจากโปรแกรมเขียนข่าวนะครับ แต่โทรศัพท์มือถือเธอดังขึ้นมาก่อน ไอคนที่โทรมาหาเธอเนี่ยเป็นแฟนเก่าของเธอที่เธอเพิ่งจะบอกเลิกไปเมื่อประมาณวันก่อนนะฮะคือเหมือนโทรมาง้ออะไรเงี้ยแต่โชอึนบีไม่ชอบฮะก็เลยกะจะรับสายแล้วไปเคลียร์ให้จบๆเลยเธอก็เลยเดินออกจากห้องไปแล้วก็ไปคุยโทรศัพท์สายนี้นะครับ สักพักหัวหน้าของโชอึนบีก็เดินออกมาจากห้องทำงานอีกครั้งนึงออกมาบ่นเหมือนเดิมเลย ออกมาเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ข่าวเนี่ยแกก็บ่นลูกน้องแกแต่ละคนฮะออกมาเร่งเหมือนเมื่อกี้เลย แล้วหัวหน้าก็เดินไปบ่นไปนะบ่นไปจนมาถึงโต๊ะของโชอึนบีอีกรอบนึง คราวนี้หัวหน้าก็อ้าว เฮ้ยยายอึนบีหายไปไหนเนี่ย โอ้โหข่าวก็ไม่ยอมส่งงานการยังไม่ทำแวบหายไปไหนเนี่ยให้ตายเถอะยายคนนี้ เป็นพนักงานประจำมา 2-3 เดือนแล้วแต่ยังไม่มีผลงานเลยให้ตายเถอะก็บ่นนะบ่นขณะที่กำลังจะเดินออกไปก็ ตาก็หัวหน้าสายตาก็เหลือบไปเห็นที่หน้าจอของโชอึนบีนะครับแกก็อ่านเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทองคำจากการร่วมบริจาคจมลงทะเลเฮ้ยข่าวใหญ่เลยนี่ว่าโอ้โหสมกับเป็นยายโชอึนบีมีข่าวใหญ่ก็อุบไว้ไม่บอกกันเว้ยเฮ้ย หัวหน้าก็เลยดีใจใหญ่เลยเห็นข่าวใหญ่รีบควักโทรศัพท์โทรหาอึนบีอะไรประมาณว่าอยู่ไหนเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับจะถามเรื่องข่าวเนี่ย ที่อยู่ที่โต๊ะคอมเธอเนี่ยปรากฏสายไม่ว่างนะเพราะว่าโชอึนบีกำลังเคลียร์กับแฟนเก่าอยู่ แล้วก็ไอหัวหน้าก็ด้วยความที่ ทีมต้องการผมวงเล่ารอเราอยู่ กำหนดส่งงานก็ใกล้เข้ามาทำให้ใจร้อนตัดสินใจหัวหน้าก็เลยนั่งที่โต๊ะโชอึนบีแล้วก็ทำข่าวนี้เลยครับเขียนเองเลย แกโซโล่เลยนะพอแกเขียนข่าวเสร็จเนี่ยแกก็ โทรหาโชอึนบีอีกรอบนึงแต่ว่าสายก็ยังไม่ว่างฮะยังคุยไม่เสร็จ แกก็เลยตัดสินใจเนี่ยส่งข่าวนี้ไปยังกองบรรณาธิการนะแล้วก็โทรหาหัวหน้าแกอีกทีนึงแกก็บอกว่าให้เอาข่าวนี้เนี่ย ขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะเพราะว่านี่ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่หน้าหนึ่งเลย พอแกเสร็จอะไรเสร็จแกก็ปิดคอมอึนบีนะครับแล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ สั่งลูกน้องทั้งหมดในออฟฟิศด้วยสีหน้าที่แบบว่า อารมณ์ผิดกับเมื่อกี้อ่ะสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสหน้าบานเลยแล้วบอกไปไปเด็กๆกลับบ้านกลับบ้านวันนี้เลิกงานได้ละทุกคนก็เฮ้กลับบ้านกันเว้ยหัวหน้าให้กลับบ้านแล้ว แกก็กลับบ้านไปนะครับทั้งแผนกก็กลับบ้านกันไปหมดเลย พอโชอึนบีโทรศัพท์เสร็จเนี่ย เดินกลับเข้ามาก็เห็นทุกคนเนี่ยกลับไปหมดแล้ว อึนบีก็เอ้ากลับไปหมดแล้วเหรอวะหัวหน้าก็ไปด้วยโอ้ยโล่งแล้วโล่งแล้วไปแล้วสินะ งั้นเราก็กลับบ้านด้วยดีกว่า โดยที่ตัวเธอเองนั้นก็ไม่ได้รู้นะครับว่า ข่าวปลอมที่เธอได้รับมาเนี่ย ถูกสั่งให้ไปตีพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> แม่งแล้วพอวันต่อมาเนี่ยเธอก็ตื่นเช้ามาก็เข้าห้องน้ำนั่งส้วมนะครับก็หยิบหนังสือพิมพ์เนี่ยมาอ่าน โชอึนบีก็ตกใจเลยเพราะว่าที่หน้าหนึ่งนั้นเนี่ย มีข่าว เรื่องเรือบรรทุกทองคำเนี่ยจมทะเลนะฮะแล้วที่ด้านล่างของข่าวก็เขียนเอาไว้ชัดเลยว่า ข่าวโดยโชอึนบี โชอึนบีก็กรี๊ดลั่นห้องน้ำเลยครับแล้วก็ด่า ไอ้สายสืบชเวชุนสายสืบสเวซุนซอกอะว่าโอ้ยไอ้เวเนอร์ไอ้สารเลวแม่ง ข่าวปลอมมึง ถูกเอาไปตีพิมพ์แล้วเนี่ยโอ้โหเธอบ่นว่าเธอซวยแล้วเนี่ยเพราะว่า ข่าวนี้มันเขียนโดยเธอแล้วมันถูกไปตีพิมพ์แล้วด้วยคือแบบว่ารู้ชะตากรรมเลยเธอก็กรี๊ดลั่นห้องน้ำตอนเช้าเลยนะ <laughs> ตัวนี้โคตรหายแล้วแม่งโคตรแบบไอ้หัวหน้าแม่งก็ผมโคตรสงสัยนะว่าทั้งหัวหน้าแล้วก็ทั้งไอ้ตัวกองบรรณาธิการมึงไม่เช็คก่อนเหรอว่าข่าวนี้มันเท็จหรือจริงอ่ะคือมึงรีบจัดเลยแบบกลัวโดนเจ้าอื่นชิงเล่นข่าวก่อนนะผมว่านะตรงนี้แม่งแบบโอ้ยอย่างชุ่ยอ่ะ แล้วคือเอาเป็นว่าเรื่องราวเนี่ย ของ นิยายเกาหลีเรื่องผมไม่ได้ตั้งใจตายในหมู่บ้านไร้อาชญากรรมในตอนที่1นี้ผมก็ขอตัดจบลงที่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยในตอนหน้าเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเข้าเรื่องเข้าราวสู่หมู่บ้านไร้อาชญากรรมที่ว่านี้แล้วนะครับ โดยที่สำหรับตอนนี้เนี่ยตอนนี้ยังไปไม่ถึงนะ <laughs> ยังไม่มีนะมันเป็นเหมือนกับเกริ่นเปิดหัวเรื่องก่อนแล้วกันนะครับเอาให้พอรู้ว่า มันจะประมาณไหนตัวละครจะประมาณไหนอะไรยังไงนะฮะเอาเป็นเหมือนน้ำจิ้มกันแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามต่อในตอนต่อไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ชื่นชอบในคลิปนี้ชอบในสไตล์การเล่าเรื่องแบบนี้ของผมเนี่ยอยากจะสนับสนุนให้กันง่ายๆก็ แค่กดถูกใจกดติดตามช่องหรืออาจจะกดแชร์คลิปนี้ออกไปก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ สำหรับผมไม่ได้ตั้งใจตายในหมู่บ้านไร้อาชญากรรมในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ